สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ่อตะคอนะครับ ก็ไม่ได้มาที่นี่นานพอสมควรเลยนะวันนี้มาชมรถไฟยามเย็นกันนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะ ตอนนี้ก็มีราวเหล็ก ที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วนะ นี่นะครับ บ่อตะคอนี่ก็เป็นสถานีเล็กๆนะครับ เงียบๆนะ อยู่ในเขตอำเภอปากท่อนะของจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ก่อนจะถึงที่สถานีปากท่อนะครับหนึ่งสถานีนะครับ ส่วนใหญ่ขบวนรถ ก็ไม่ค่อยได้จอดนะ อาจจะมีแค่รถธรรมดานะที่จอดนะครับ254 251 255 ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขบวนรถเร็วนะครับที่171นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะ กำลังจะวิ่งผ่านนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มตู้หรือเปล่านะวันนี้ช้าอยู่18นาทีนะครับ โอ้เร่งเครื่องแล้วนะ โอ้วิ่งเร็วเลยนะ น่าจะพ่วงเท่าเดิมนะ วันนี้ใช้ QSY 5209ทำขบวนนะครับ ส่วนขบวนรถก็ล่าช้าอยู่18นาทีนะ ขบวนที่171นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 15:10 น.นะครับถึงปลายทางสุไหงโกลก 10:10 น.ของวันพรุ่งนี้นะ มาชมกันต่อนะครับตอนนี้ท้องฟ้าก็ใกล้มืดเต็มทีแล้วนะ 18:44 น.นะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่37และ45นะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ วันนี้ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ25นาทีนะครับ อีกสักครู่ก็จะมาถึงแล้วนะ วันนี้นะครับที่มาถ่ายที่ บ่อตะคอนะครับก็ จุดประสงค์หลักก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็น ขบวนรถนะครับว่าใช้ความเร็วกันประมาณไหนนะครับเมื่อวิ่งบนเส้นทางทางคู่นะ อีกอย่างก็เปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะครับเพราะว่าถ่ายที่ราชบุรีมาหลายวันแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ขบวน37และ45จะมีการ เพิ่มตู้ ขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่านะ รู้สึกเมื่อวานนี้จะประมาณ14หรือ15ตู้นะครับ ไม่แน่ใจวันนี้จะ เพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะอย่างขบวนรถเร็วที่171นะครับ ที่ไปก่อนหน้านี้ก็พ่วงเท่าเดิมนะ 14-15 คันนะครับ เห็นแสงไฟมาแล้วนะอีกสักครู่จะมาถึงแล้วนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ขบวนรถที่เราถ่ายนะครับก็ ไม่ได้จอดที่สถานีรถไฟบ่อตะคอนะครับส่วนใหญ่ก็จะวิ่งผ่านหมดนะ บ่อตะคอนี่ก็เป็นสถานีที่ จะเรียกว่าเล็กได้หรือเปล่านะ <laughs> ดูแล้วครับสร้างใหญ่โตอลังการเลยนะครับ แต่มีขบวนรถจอดอยู่แค่ ประมาณ3คันเองนะ ครับมาใกล้แล้วนะครับ ขบวน37นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 16:10 น.นะ แล้วก็ถึงปลายทางพรุ่งนี้นะครับ สุไหงโกลกนะ 10:35 น.นะครับ ส่วนขบวนที่45นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 16:10 น.นะครับก็พ่วงรวมกันมานะแล้วก็ไปแยกขบวนกันนะครับที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ไปถึงที่ประดังเบซาก็ 8:05 น.นะครับ QSY 5208 นะ เพชรบุรีนะครับสถานีต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เกือบมืดเต็มที่แล้วนะ เนี่ยครับพอขึ้นทางคู่นะก็จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณนี้นะ 19:15 น.นะครับกำลังมีขบวนรถจะวิ่งผ่านอีกหนึ่งขบวนนะครับ ราช้าอยู่20 นาทีนะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับที่31นะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ่ายวันที่ 12 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ ก็วันนี้ก็ส่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเดินทาง สู่ภูมิลำเนานะครับ โดยสวัสดิภาพนะ QSY 5242 นะ โอ้วิ่งฉิวเลย เพชรบุรีหัวหินนะครับเป็นสถานีต่อไปนะครับ สำหรับขบวนที่ 31 นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 16:50 น.นะ แล้วก็ถึงปลายทางนะครับชุมทางหาดใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ 7:05 น.นะครับ มาปิดท้ายคลิปนี้กันนะครับ 19:46 น.นะครับขบวนรถเร็วที่ 169 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางยะลานะครับ กำลังจะวิ่งผ่านนะครับ นี่น่าจะเป็นขบวนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดนะในรอบเย็นวันนี้นะครับล่าช้าแค่3 นาทีเองนะครับ ก็ใช้ QSY นะครับตอนนี้ในเส้นทางสายใต้นะครับก็จะเหลือแค่167นะแล้วก็168นะครับ ที่ยังไม่ได้หัวรถจาก QSY สักทีนะ ข้างๆนี้มีเปิดเพลงนะครับไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงจะเข้ามาหรือเปล่านะ QSY 5227 ทำขบวนนะครับ รถเร็วที่169นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ 17:30 น.นะครับถึงปลายทางที่สถานียะลานะ 11:05 น.นะในวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้ครับก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์แล้วนะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับในวันสงกรานต์นะครับเพื่อนๆท่านใดที่เดินทางนะครับก็ขอให้เดินทางถึงจุดหมาย โดยสวัสดิภาพนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไปพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ